คำถามเดิมเมื่อฝนโรยมาผมผ้าบ้างหรือเปล่า เกือบทุกวันที่ถามตอนเช้าวันนี้เธอทำอะไร คำว่าห่วงคำว่าคิดถึง ทุกชั่วโมงที่ห่างแสนไกล เธออยู่ไหน พร้อมกันนะจ๊ะ รักนะคะคนดีของฉันแต่ว่าใจก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอรักนะคะคนดีของฉัน จะมั่นใจ ก็ทุกทุกอย่างก็ที่ฉันทำก็ทุกทุกคำ คือคำว่ารักเธอ มาดูหัวใจด้านนี้บ้างนะ สวัสดีครับ มา รักนะคะ รักนะคะคนดีของฉัน รักนะคะคนดีของฉัน จะมั่นใจ ก็ทุกทุกอย่างก็ที่ฉันทำก็ทุกทุกคำ คือคำว่ารักเธอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อคี มีความรู้ คู่ปัญญา คงรักษาความเป็นไทย ใส่ใจเทคโนโลยีและฟังเพลง Be the Star นับบัด now เลยฮะ โดนทุกคน อ้าว อารมณ์หนักแบบนี้ หัวใจชักคันละลานหลันตาเล่นสวยเข้าตาซะจนจับใจ ว้าว จะเนียนมากไปไหม จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจ ละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมุมบอลที่เธอตัว จะเชยอยู่ก็ชัวร์จะใครมาซิวไปซะ รักกันแจมแจมแจมว้าวบัดนา และโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วเนาะอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนไม่กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม จะรอจนบัดนั้น จะมัวละลาละลันอาชาไม่สวยเท่าตาสวยเกินห้ามใจ โอ้สวยเกินห้าม เธอจะมาไปไหม จะขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรรยายสวยเกินบรรยายลาลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันบอนให้เธอ ตัวจะใช้อยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจมแจมว้าวนึกบัดนา มันโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วหนอ ไม่อยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนจะกลับบ้านเป็นเพื่อนเอา ไหม โอ้บัดนั้นบัดนาวไอ้สาวนั้นเนื้อคู่อาบน้ำท่าไหนกินข้าวกับอะไรทำไมสวยจัง จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังมันโดนไปทุกอันดูเอชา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 ชักช้าไม่ได้แล้ว ซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันบอนให้เพลอตัว จะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ นึกบัดนา มันโดนใจ เพื่อนสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วเนาะอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนจะกลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สามคนนี้กินกันลงไหมเนี่ยกินกันลงไหม กินกันไม่ลงเลยใช่ไหมโอ้โห
กินไม่ลงเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ถ้าถ้าหล่อนะ เล่นครับผม
โทษนะฮะพูดแบบนี้ต้องพิสูจน์ไหมครับไม่ต้อง
แหม อ่า
จะพิสูจน์ยังไงคะพี่บิ๊กจะให้พิสูจน์ยังไงคะ
พิสูจน์พิสูจน์เพราะว่าผมกับพี่รุจเนี่ยจะเซ็กซี่ท่อนบนถอดเสื้อ
แต่ว่าโตโน่
ถอดกางเกงครับ
ผม
โตโน่
สงสารท่านผู้ชมเถอะครับผมครับเดี๋ยวเป็นปลากุ้งยิงกัน
โตโน่ยอมรับไหมคะยอมรับไหมคะ
นะครับจะให้ผมทำจริงเหรอ
อย่าห้ามพี่อย่าห้ามเขาอย่าห้าม
เดี๋ยวนะ
อ๋อห้ามเหรอ
ตรงนี้มีกบวเซ็นเซอร์ไหมคะ
ครับผม
เด็กวันนี้วันเด็กนะฮะไม่ดีวันนี้วันเด็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้งาน
ครับผม
private นักข่าวไม่รู้ถอดเลย
เป็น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 เถอะเป็นเถอะครับผมเป็น
อ๋อครับผม
โอ้โห
นักข่าวไม่รู้เลยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เมื่อกี้เห็นท่องคำขวัญวันเด็กได้ด้วยนะบี้นะ
อ้าว โอ้โหมอบของขวัญวันเด็กได้ด้วย
อะไรครับ ใช่ถึงแม้ว่าอายุผมจะเกินเด็กไปแล้วแต่ผมก็สามารถท่องได้
แน
โอ้โหเก่งมาก
ครับ
่
เลยอ่ะ
ชอบชอบประโยคสุดท้ายนี่แหละว่าอะไรนะฮะประโยคสุดท้ายว่า
อะไรครับ ประโยคสุดท้ายใส่ใจเทคโนโลยีครับ
และก็
และ
อ๋อสุดท้ายของจริงของท่านนายกเขาใส่ใจเทคโนโลยี
สุดท้าย แล้วสุดท้ายของบี้คือ
อันของเขาที่มาเติมเนี่ย
ครับ
ฟังเพลงบี้เดอะสตาร์ครับ
อ่า
ที่สำคัญ อย่าไปโหลดหรือว่าซื้อเทปพีซีเถื่อนแต่ว่าต้องโหลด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 
อ๋อตกใจ ผมเมื่อกี้บอกอยากไปโหลดผมตกใจ
ไม่ใช่หมายถึงของเถื่อน
อ่า
อ๋อ
ผมเนี่ยโหลดแล้วนะ
ยังไงคะ
อะไรฮะ
บัดนาวผมโทรโทรไปโหลดเรียบร้อยแล้ว
โหลดโหลดโหลดเพลงบี้เหรอ
ไปโหลดที่ไหนที่ไหน
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าแล้วกดโทรออก
โอ้
โอ้โห
จำได้หรือไม่
บางไม่คือ
ซ้ายต่อซ้ายต่อขวาซ้ายต่อขวา
บางบางเพลงเราจำรหัสไม่ได้หมดพอเราใช้เบอร์นี้เนี่ยแล้วเราพอมีโอเปอเรเตอร์รับเรากดเลข
อ่า
มีมีอะไรรับมีอะไรรับ
เก้า โอเปอเรเตอร์
เออ
ครับผมพอโอเปอเรเตอร์รับเขาบอกว่าพี่ครับ ส่งเสียงรอสายของเพลงของพี่ๆหน่อยครับเพลงหน้าบัดนาวเขาก็จะส่งมาให้เรา
อ๋อ อ๋อ
ผมทำมาแล้ว
โอ้
อ๋อครับ บางครั้งถ้าเกิดอยากจะโหลดเพลงของโตโน่หรือคุณรุจเดอะสตาร์นะครับดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแล้วกดโทรออก
โอ้โห
มันจะมีเอ่อเสียงบี้เสียงบี้อยู่ข้างในแล้วก็ไม่มีเพลงรุจกับเพลงโตโน่นะฮะก็
เป๊ะ
โอ้โห
โหลดเพลงของบี้ได้เลย
ขอบคุณมากครับพี่บี้เป็นคนที่มีน้ำใจจริงๆขอบคุณมากครับพี่โอ
อ้าวนี่นะครับอ้าวตอนนี้ผลงานฝากฝังเลยอ่าตอนนี้สื่อมวลชนเพียบฝากฝังผลงานในวันนี้เลยครับ
ผลงานผลงานผลงาน ค่ะค่ะอ่ะขอเสียงรุดหน่อยอยากได้ยินเสียงรุดบ้าง
รุดมาหรือเปล่าเนี่ย
เออ
มา
ไม่มีอาวุธครับ
ไม่มีอาวุธอาวุธ
ไม่มีอาวุธ
เลยไม่รู้จะต่อกรยังไง
ให้สองไม้เลยอ่ะ
อ้าวเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่าฮะ ทำไมอ่ะนะก็อันนี้คืออะไรนะผลงานใช่ไหมครับ
ผลงานผลงานค่ะ
ตามไม่ทัน นะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะมีละครเรื่องใหม่นะครับของ Exact นะครับก็คือเรื่องที่ต้องบอกว่าเขาบอกว่าเป็นฟอร์มยักษ์มาก
ยังไงคะฟอร์มยักษ์
นะฮะ ฟอร์มยักษ์เพราะว่า บทเนี่ยสุดยอดมากๆดราม่า
ค่ะ
อ๋อรู้แล้ว
สุด
อะไรคะอะไร
อะไรเรื่องพวกทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
โอ้โห
อ้าวน้ำสิ
รามเกียรติ์ไหม
ๆนะครับก็เป็น
ผม
ละครที่ชื่อว่าลิขิตฟ้าชะตาดิน
นี
นะครับซึ่งใน่ในละครเรื่องนี้ก็จะมีเพลงประกอบละครนะครับซึ่งรุจก็จะร้องด้วย
อืม
นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอฟังกันครับ
ติดตามนะครับ
ก็ต้องไปโหลดกันให้ได้
ใช่อ้าวโตโน่ครับฝากผลงานนิดนึงครับ
ครับผม ครับผมก็จะกลับ
หนุ่มที่เซ็กซี่
มาใหม่ให้เขาไปสิฮะเปลี่ยนเปลี่ยนให้เปลี่ยน
เปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์อ่ะ
ครับก็จะกลับบ้านไปขายเต้าหู้ครับผม
ค่ะเต้าหู้แบบแนวไหนคะแนวไหนคะ
หยอกเล่นครับ ก็เดี๋ยวรอละครเรื่องใหม่นะครับกำลังประชุมกันอยู่เด้อครับผม
ค่ะ
อ๋อ
เรื่องอะไรมีเรื่องยังมีเรื่องยัง
ยังปิดเป็นความลับอยู่ตอนนี้
โอ้มันเป็น secret
อ๋อ
ครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะหนุ่ม
มันเป็นความลับสุดยอดของสุดยอดเลยครับผม
คือแบบระดับนานาชาตินี่ไม่สามารถเปิดเผยได้
ครับผม ถูกต้องตอนนี้ยังเปิดเผยไม่ได้ครับผมแม่
โอ้โหเป็นความลับจริงๆ
แต่ผมว่าแฟนๆรู้แล้วล่ะรู้ไหม เห็นไหม
ผมก็รู้เดี๋ยวแฟนรู้ผมก็รู้แล้ว
อ่า
เปิดเผยได้ไม่ได้เป็นความลับอะไรหรอก
ว่า
ตามล่าไอ้หน้าหนอน
นอนใบชาหรือเปล่า
ก็รู้กันอยู่
เดี๋ยวพี่เรามาจากบ้านเดียวกันนะ
อ้าว
ตั้งแต่คอนเสิร์ตพี่แล้ว
ค่ะ
ครับผมครับผม
อ้าวบี้บี้บ้างบี้บ้างอ่า
ครับ
บีบีบี
ฝากผลงานครับของบี้ครับ
บีค่ะ
เขา
อ่ะอยู่ใกล้ๆกัน
เขาเขายกให้ผมเป็นหนุ่มเซ็กซี่อะเนาะ
อ่า
ค่ะ
จะไม่ถอดก็อะไรอยู่วันนี้โอ้
เซ็กซี่ท่อนบนไงคะบี้ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยณบัด now
ฝากซิงเกิลนี้ด้วยนะครับณ
ถ้าบัตรเรา
ค่ะ
บัด Now ครับผม
ค่ะ
คือว่าขายของเนี่ยถึงก็ต้องเน้นโชว์สุดส่วนกันเลยนะฮะ
ครับผม
อ้าวนี่เมื่อกี้นี้วันนี้เนี่ยเราฟังเสียงคนกรุงเทพกันบ้างแล้วใครอยากฟังเสียงเจ้าเหนือกับเจ้าอีสานบ้าง อ่า อวยพรนะครับปีใหม่จ้ะ
ไหมอยู่ไหนคนเหนือ
อวยพรเป็นเพลงดี
คนเหนืออ่า
โอ้ยมันนอกคือกัน
อ่าผู้สื่อข่าว
ครับฮัลโหล
เอเย่นจากภาคเหนือมาเพียบเลย
ก็กล่าวนะ
มากันเพียบเลยนะฮะ
ใช่อ้าอวยพร
ก็กล่าว
โอ้บ้านเดียวกันกับผมนะ
เลย
อ่
ครับ
ครับ
า
ก็ขออนุญาตนะครับอวยพรนะครับเป็นภาษาเหนือเนาะกับชาวเหนือหมู่เฮานะครับโดยกันเนาะก็ปีนี้ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะเงินทองไหลมาเทมานะครับแล้วก็สุขภาพใจสุขภาพกายก็ happy happy นะก็แล้วก็ดาวน์โหลดเพลงก็บันนาวตัวนะครับขอบคุณมากครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนึงนะคะ happy happy นี่เป็นภาษาเหนือเหมือนกันใช่ไหมคะ
happy ครับมันเป็นพี่เป็นน้องกัน
อ๋อ
แหมไปได้
เป็นน้องน้องกับพี่สาวน้องก็ชอบพี่พี่ก็ชอบน้องเขาชอบกันสองคน
จริงหรือเปล่า
อะไรอย่างครับ
จริงหรือเปล่า
แต่ผมก็เป็นคนเหนือนะครับ
อ่
เออ
ครับผม
า อ่ะอยากฟังอีสานบ้างแปลให้
อีสาน อ้าวโอเคอาโนพูด
จริงๆแล้วผมอยากจะบอกผมเป็นคนกรุงเทพครับผม
อ่ะอ่ะ โอ้โห
ครับผม
จริงเหรอฮะ
บ้านผมเนี่ยอยู่อำเภอเมืองครับผม
ค่ะ
กรุงเทพไม่มีอำเภอเมืองอะ
จุดนี้ในปริมณฑล
อัน
อ่ะ
อันคือว่าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องของผมอันเป็นที่ฮักของผมทุกผู้ทุกคนเลยครับผม
ครับ
ทีละประโยคค่ะขอคำแปล
อ่ะอยากแปล
ขอให้
ค่ะตั้งแต่ต้น
แปล
แฟนๆของผมนะครับทุกผู้ทุกคนเอ้ยไม่ใช่
ครับผม
ทุกทุกคน
ครับผม
ลืมลืม
ครับ
เอาใหม่
เลือดลำลำเรื่อยๆมีความสุข
ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุข
มีแห้งมีแห้งทุกปีทุกปีด้วยครับผม
มีแฮง
I love you ครับผม
เดี๋ยวนะมีแฮงมีแฮงนี่เอาความหมายไหนดี
มีแห้งมีแห้งก็สุขสบายสบายสบายก็ได้ครับผมครับผม
อ่ะโอเค
ชอบคำว่ามี
หรือว่าฟิตปังฟิตปังทุกคนอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ครับผมแปลได้หลายความหมาย
แหมเข้ากับธีมเซ็กซี่ของเขา
หมายความหมาย
ครับผม
จริงๆชอบคำว่ามีความสุขน่ะ
มีความสุขครับผม
ชอบมาก
มีความสุขแต่ผมชอบคำว่าชอบรักพี่รักน้องเงี้ย
ขอให้ไอบีมีความสุขหลายๆนะครับพี่ครับ
อ่า เอาละครับขอบคุณทั้งสามคนเดอะสตาร์ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะแหมแค่เขาขยับก็มีเสียงกรี๊ดกันแล้วนะคะ
นะครับโอ้โหนะครับสามหนุ่มนี่เรียกว่าไม่แพ้กับสี่บวกหนึ่งเมื่อกี้เลย
ขอบคุณค่ะ แม้เพลงที่
ได้ครับ โอเค ครับมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงในปีใหม่นี้ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีความสุขไปกับปี สองห้าห้าห้า นี้นะครับแล้วก็ขอให้แฟนทุกคนนะครับฝากติดตามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับหนังสือดีคุณภาพแบบนี้ครับติดตามไปเลยครับไทยรัฐครับ ครับ อวยพรแฟนไทยรัฐออนไลน์นะครับ ติดตามและรับข่าวสาร เอส เอ็ม เอส บันเทิง อวยพรแฟนไทยรัฐออนไลน์นะครับ ติดตามและรับข่าวสาร เอส เอ็ม เอส บันเทิงไทยรัฐนะครับดอกจันสี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งติดตามข่าวสาร ติดตามและรับข่าวสาร เอส เอ็ม เอส บันเทิงไทยรัฐนะครับดอกจันสี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แล้วกดโทรออกครับ ห้าสี่สามสอง ติดตามได้รับข่าวสาร เอส เอ็ม เอส บันเทิงนะครับดอกจันสี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วโทรออกครับ อีกเทคครับ ครับ บันเทิงไทยรัฐครับ บันเทิงไทยรัฐเมื่อกี้ผมว่าอะไรนะ บันเทิงเฉยๆครับ ครับผม เลขสอง ห้าสี่ ไหลมาเทมานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามแล้วก็อย่าลืมมาโหลดเพลงนี้นะครับ